ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แฟนบอลอาร์เซนอลเสียงแตกกับโยเคเรส และนี่คือเหตุผล การเซ็นสัญญาคว้าตัววิกเตอร์โยเคเรสมาร่วมทีมอาร์เซนอลสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลมากกว่าการย้ายทีมใดๆ ในประวัติศาสตร์ช่วงหลังของสโมสร ความคึกคักในช่วงซัมเมอร์ถึงขั้นที่ความต้องการเสื้อหมายเลข 14 ของเขาทำลายสถิติยอดขายทุกสถิติเดิมของสโมสร ความสนใจในสินค้าที่เกี่ยวกับโยเคเรสมีมากจนแผนกค้าปลีกของอาร์เซนอลไม่สามารถผลิตออกมาได้ทันตามความต้องการ สโมสรถึงกับต้องจัดทำผ้าพันคอรุ่นพิเศษของโยเคเรสขึ้นมา เพื่อส่งเป็นของขอโทษให้กับแฟนบอลที่ได้รับเสื้อของตนล่าช้า สาเหตุของความตื่นเต้นครั้งนี้ก็ชัดเจนมิเกล อาร์เตต้าต้องการกองหน้าอย่างมาก สถิติการยิงประตูอันน่าทึ่งของโยเคเรสกับสปอร์ติ้งลิสบอนและความเชื่อที่แพร่หลายในหมู่แฟนบอลว่านี่อาจเป็นปีที่อาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เสียทีเวลาผ่านไป 10 สัปดาห์นับตั้งแต่โยเคเรสเปิดตัวกับทีมและผลงานโดยรวมของทีมก็เป็นไปตามแผน แม้ต้องเจอกับโปรแกรมหนักในช่วงต้นฤดูกาลแต่อาร์เซนอลก็ยังนำเป็นจ่าฝูงหลังผ่านไป 7 นัด อย่างไรก็ตามบรรยากาศรอบตัวกองหน้าชาวสวีเดนเริ่มจะไม่ร้อนแรงเหมือนตอนแรก ตอนนี้โยเคเรสกลายเป็นหัวข้อถกเถียงหลักของแฟนๆ ทั้งในสนามเอมิเรตและในโลกโซเชียล พูดได้ว่ามีทั้งแฟนที่ประทับใจฟอร์มของเขามากและบางส่วนที่ยังไม่แน่ใจเพราะจากการลงสนาม 10 นัดในทุกรายการโยเคเรสยิงได้ 3 ประตูจาก 4 นัดแรก แต่จากนั้นก็ไม่สามารถทำประตูได้เลยใน 6 นัดหลังสุด แล้วเราจะเรียนรู้อะไรได้บ้างจากช่วงแรกของชีวิตเขาในลอนดอนเหนือ แม้จะเป็นตัวอย่างที่อย่างน้อย แต่ก็ชัดเจนว่าเขากำลังจะพบว่ากองหลังในพรีเมียร์ลีกนั้นแข็งแกร่งกว่าที่โปรตุเกสมาก ลีกที่เขายิงไป 68 ประตูจาก 66 นัดให้สปอร์ติ้ง ในแง่พื้นฐานที่สุดโยเคเรสมีโอกาสได้สัมผัสบอลน้อยลงมากเมื่อเทียบกับสมัยเล่นในโปรตุเกสโดยค่าเฉลี่ยการสัมผัสบอลของเขาต่อ 90 นาทีลดลงจาก 36 ครั้งในฤดูกาลที่แล้ว เหลือเพียง 24 ครั้งในซีซั่นนี้ ตอนอยู่กับสปอร์ติ้งเขามักลากบอลเข้าใส่กองหลังได้อย่างดุดันเฉลี่ยมากกว่า 4 ครั้งต่อเกมในการพาบอลเข้าใกล้เขตโทษคู่แข่ง หรือที่เรียกว่า Progressive Carry แต่กับอาร์เซนอลเขาทำได้เพียงเฉลี่ย 1 ครั้งต่อเกมเท่านั้นจำนวนการยิงการจ่ายบอลและการเลี้ยงบอลของเขาก็ลดลงทั้งหมดเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว และเมื่อลองเลี้ยงหลบคู่แข่งผลลัพธ์ก็ไม่ดีนัก เขาทำสำเร็จเพียง 23% ของครั้งที่พยายาม เทียบกับ 42% ในฤดูกาลก่อน ด้านการจบสกอร์อัตราการยิงเข้าเป้า 20% ของเขาในพรีเมียร์ลีกใกล้เคียงกับริชาร์ลิซอนจากสเปอร์และเจาเปโดจากเชลซี แต่ยังตามหลังอูโกเอกิติเก้จากลิเวอร์พูล 30% เออร์ลิงฮาแลนด์แมนซิตี้ 31% และนิค โวลเทอมาเดอร์นิวคาสเซิล 43% แน่นอนมันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจนักที่โยเคเรสจะยังไม่สามารถรักษาฟอร์มสุดยอดเหมือนที่ทำได้ในโปรตุเกส เพราะพรีเมียร์ลีกมีระดับการแข่งขันสูงกว่ามาก ออปต้าถึงกับจัดให้พรีเมล่าลีกาเป็นลีกที่คุณภาพต่ำกว่าชิงชัยแชมเปี้ยนชิพด้วยซ้ำในโปรตุเกสเขามักเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดในสนามเจ้าพ่อสนามเด็กเล่น แต่ในพรีเมียร์ลีกที่เน้นความแข็งแกร่งทางกายภาพเขาไม่สามารถใช้จุดแข็งนี้ได้เท่าเดิม แล้วเรื่องนี้ควรน่ากังวลแค่ไหน ถ้าแฟนบอลอาร์เซนอลคนไหนคาดหวังให้โยเคเรสยิงเกิน 40 ประตูต่อฤดูกาลเหมือนที่เขาทำในโปรตุเกสก็คงต้องเตรียมใจผิดหวังไว้บ้าง แต่ประเด็นอีกด้านหนึ่งที่สำคัญคือผลกระทบที่เขามีต่อทีมโดยรวม ถึงแม้ฟอร์มส่วนตัวของเขาจะยังไม่ระเบิดเท่าที่หลายคนคาด แต่การมีอยู่ของเขากลับช่วยให้แนวรุกของอาร์เตต้าทำงานได้ดีขึ้น เขาช่วยถ่างแนวรับและดึงกองหลังไปเปิดพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีม บูคาโย ซาก้ากล่าวเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วว่าพวกเราขอบคุณมากกับสิ่งที่เขาทำให้ทีม ทั้งการพักบอล การวิ่งหาช่องและความอันตรายที่เขาสร้างขึ้น เขาเป็นส่วนสำคัญมากของชัยชนะหลายๆเกมของเรา หนึ่งในตัวอย่างคือเกมกลางสัปดาห์กับโอลิมเปียกอสที่การวิ่งทะลุของโยเคเรสนำไปสู่จังหวะยิงง่ายๆของกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ และอีกครั้งในเกมพบเวสต์แฮมเมื่อกองหลัง 3 คนของคู่แข่งมัวแต่จับตาโยเคเรสจนปล่อยให้เอเบเรชี่ เอเซ่ยืนว่างอยู่ในเขตโทษ อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ก็คือทัศนคติของเขา โยเคเรสมีความกระตือรือร้นสูง ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่อาร์เซนอลเลือกเซ็นสัญญากับเขาในซัมเมอร์นี้ เขาบอกอาร์เตต้าด้วยว่าการเล่นให้อาร์เซนอลคือความฝัน และความมุ่งมั่นในการทำงานของเขาก็แสดงให้เห็นว่าเขาอยากพิสูจน์คุณค่าของตัวเองจริงๆ แฟนบอลเห็นสิ่งนี้และรับรู้ได้ในเกมกับเวสต์แฮมเมื่อวันเสาร์ทุกคนต่างรอคอยให้เขายิงประตูได้อีกครั้ง นอกจากนี้เขายังต้องเผชิญกับภาระทางร่างกายอย่างหนักในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลนี้ เพราะกระบวนการย้ายทีมที่ยืดเยื้อทำให้เขาได้ซ้อมปรีซีซั่นน้อย อีกทั้งอาการบาดเจ็บของไคฮาแวตก็ทำให้อาร์เตต้าไม่สามารถหมุนเวียนผู้เล่นในแดนหน้าได้ตามแผน หากทุกอย่างเป็นไปตามอุดมคติโยเคเรสควรได้ปรับตัวกับทีมอย่างค่อยเป็นค่อยไปมากกว่านี้ สุดท้ายมุมมองต่อโยเคเรสอาจขึ้นอยู่กับความคาดหวังของแต่ละคน ถ้าหวังจะเห็นกองหน้าระดับรองเท้าทองคำที่ยิงเกิน 30 ประตู ช่วงแรกนี้อาจจะน่าผิดหวัง แต่ถ้าคุณคาดหวังนักเตะที่เข้ามาเพิ่มมิติใหม่ให้แนวรุกของอาร์เซนอลช่วยเปิดพื้นที่ให้เพื่อน และเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีของทีม ตอนนี้โยเคเรสก็กำลังทำสิ่งเหล่านั้นได้อย่างครบถ้วนทีเดียว ยอนดาวโทมัสสันเทรนเนอร์ทีมชาติสวีเดนการันตีว่าผลงานของวิกเตอร์โยเคเรสกองหน้าของอาร์เซนอลทำได้ดีเยี่ยมแม้มีเสียงกังขา หัวหอกวัย 27 ปีย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาอยู่ในกรุงลอนดอนตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยค่าตัวกว่า 64 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ดีหลังยิงไป 3 ประตูจาก 4 เกมแรกให้สโมสรเขาก็หาประตูไม่เจอตลอด 6 เกมหลังรวมทุกรายการ ทั้งที่เป็นตัวจริงเกือบทุกนัดพลาดไปเพียง 1 แมตช์แม้มีการตั้งคำถามแต่โทมัสสันกล่าวว่าวิกเตอร์โยเคเรสอยู่ในฟอร์มที่ดีมากๆ ในตอนนี้เยี่ยมมากๆเลยนะ หากมีคนบอกว่าเขาไม่ได้สร้างผลกระทบต่อเกมต่างๆ พวกเขาก็ไม่เข้าใจฟุตบอลหรอกนะ แล้วก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องฟุตบอลด้วย เขาสร้างพื้นที่ว่างให้นักเตะคนอื่นๆทำงานกับบอลแล้วก็พยายามสร้างเส้นทางการวิ่ง มันเยี่ยมมากเลย เขายิงประตูได้เกือบตลอดเวลา เขาสร้าง Impact ได้และเขาทำได้เยี่ยมมากๆ มันดีเสมอและเพราะคุณต้องใช้เวลาเมื่อย้ายมาอยู่กับสโมสรแห่งใหม่ คนสำคัญ BBC เผยปืนอัพค่าเหนื่อยตอบแทนราย่า BBC สำนักข่าวเชื่อถือได้รายงานว่าอาร์เซนอลได้ตบรางวัลดาบิด ราย่าในด่านสเปนิชด้วยการปรับปรุงสัญญาฉบับใหม่ เน้นย้ำสถานะการเป็นนักเตะสำคัญภายในทีม คาดหมายว่ารายาได้ตกลงเงื่อนไขในสัญญาที่จะทำให้เขาได้รับเงินเพิ่มขึ้น จากสัญญาฉบับเดิมตอนที่เขาย้ายมาแบบถาวรในซัมเมอร์ปี 2024 รายงานระบุว่าข้อตกลงดังกล่าวบรรลุตั้งแต่ตอนต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากสโมสร ราย่าได้รับค่าเหนื่อย 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ระหว่างเฝ้าเสาในเอมิเรตสเตเดียม แต่ค่าเหนื่อยของเขาเพิ่มสูงขึ้นจากข้อตกลงดังกล่าว อย่างไรก็ดีระยะเวลาในสัญญานั้นยังคงเหมือนเดิม สัญญาดังกล่าวจะหมดอายุในปี 2028 แต่รายงานเผยว่ามีการสอดออปชั่นสามารถขยายต่อได้อีก ข้อตกลงนี้คล้ายกับของเลนโดทอสซาที่ตกลงปรับปรุงสัญญาของตัวเองตอนต้นซัมเมอร์ โดยไม่มีการขยายระยะเวลาออกจากเดิมที่หมดอายุในปี 2027 ซึ่งก็ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการเช่นเดียวกัน นับตั้งแต่ย้ายมาจากเบรนท์ฟอร์ดแบบยืมตัวในตอนแรกเมื่อปี 2023 ราย่าสถาปนาตัวเองเป็นหนึ่งในยอดจอมหนึบของวงการฟุตบอลอังกฤษ เขาได้รางวัลถุงมือทองคำในปี 2023-2024 และรักษาผลงานดังกล่าวได้อีกครั้งเมื่อซีซั่นก่อน โดยรับรางวัลร่วมกับแมตต์เซลของ Nottingham Forest อาร์เซนอลแซงนำโด่งร้านภูเมืองผู้ดีปรับราคาเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลหล่นเต็ง 2 ปืนใหญ่อาร์เซนอลรั้งเต็ง 1 คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2025-2026 หลังวิลเลียมฮิลหันราคาเหลือ 10-11 ส่วนลิเวอร์พูลหล่นเต็ง 2 5-2 ขณะที่แมนซิตี้ตามมาเต็ง 3 9-2 เชลซีขยับขึ้นเต็ง 4 หลังชนะจ่าฝูง อัตราต่อรองแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025-2026 1 อาร์เซนอล 10-11 2 ลิเวอร์พูล 5-2 3 แมนซิตี้ 9-2 4 เชลซี 25-1 5 สเปอร์ 40-1 6 คริสตัลพาเลซ 50-1 7 แมนยู 80-1 8 นิวคาสเซิล 125-1 9 ไบรตัน 150-1 10 บอร์นมัธ 200-1 ปืนศึกษาแนวทางราชันอัพความจุเอมิเรตเดอะเทเลกราฟสื่อเมืองผู้ดีเปิดเผยว่าอาร์เซนอลกำลังศึกษาแนวทางการขยายสนามของเรอัลมาดริดมาปรับใช้เพื่อเพิ่มรายได้ของสโมสรให้มากขึ้น เอมิเรตสเตเดียมเป็นสนามใหญ่อันดับ 2 ของพรีเมียร์ลีกเป็นรองเพียงโอลด์แทรฟฟอร์ดตอนเปิดใช้เมื่อปี 2006 พร้อมความจุ 60,704 ที่นั่ง ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาพวกเขาโดนสนามแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูล ลอนดอนสเตเดียมของเวสต์แฮมยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมแซงหน้าไปแล้วเดลิเมลเคยระบุว่าสนามเอมิเรตสามารถขยายความจุได้หลายทางแต่ก็มีความยากลำบากเช่นกัน โดยพวกเขาสามารถเสริมเก้าอี้ตรงใกล้พื้นสนาม รีโนเวทสแตนฝั่งต่างๆ หรือเอาหลังคาออกพร้อมเพิ่มชั้นเก้าอี้ไปด้านบน อย่างไรก็ดีเทเลกราฟระบุว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ของปืนใหญ่กำลังวิเคราะห์ออปชั่นการทำให้สแตนมีความชันมากขึ้น เพิ่มเติมความจุให้มากกว่า 70,000 ที่นั่ง ซึ่งจะทำให้กลายเป็นสนามระดับสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในลอนดอน อาร์เซนอลได้ศึกษาการขยายสนามซานติโกเบอร์เบลเป็นแรงบันดาลใจในการกำหนดแผนการของตัวเอง สนามในกรุงมาดริดทุ่มงบรีโนเวท 860 ล้านปอนด์ในช่วงระยะเวลา 5 ปี โดยเพิ่มเก้าอี้เข้ามา 4,000 ที่นั่ง ทำให้มีความจุ 3,186 ที่นั่ง มีจอ 360 องศาหลังคาแบบเปิดปิดได้ และมีการปรับปรุงพื้นสนามให้จัดอีเวนต์อื่นนอกเหนือเกมฟุตบอลได้ ราชันชุดขาวเปิดเผยเมื่อต้นปีว่ารายได้จากวันแข่งขันของพวกเขาเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวมาเป็น 215 ล้านปอนด์หลังการปรับปรุงสนามแล้วเสร็จซึ่งเป็นที่สนใจของอาร์เซนอลอย่างมาก เดอะกันเนอร์อยากได้รายรับของสโมสรเพิ่มขึ้นเช่นกันโดยรายได้วันแข่งขันในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ของพวกเขาอยู่ที่ 131.7 ล้านปอนด์ซึ่งเพิ่มจาก 102.6 ล้านปอนด์ในซีซั่นก่อนหน้าเพราะมีโปรแกรมลงสนามในแชมเปี้ยนลีก กระนั้นการปรับปรุงสนามเอมิเรตอาจทำให้อาร์เซนอลต้องย้ายรังเหย้าแบบชั่วคราว โดยเวมบลีย์ที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงลอนดอนเป็นออปชั่นที่น่าสนใจ ไก่เดือยทองเคยลงเล่นในเวมบลีย์ตั้งแต่เริ่มต้นปี 2017 ปลายฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ระหว่างการสร้างท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมแทนที่ไวท์ฮาร์ทเลนหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ